เราได้รับคำขอจากกิลด์นักผจญภัยนะครับ บอกว่าให้มาตรวจสอบ Chasm ให้หน่อยเนื่องจากมีเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้น คนที่ส่งคำขอมาก็คือคุณลุงคนนี้นะครับ คุณลุง ยูไหยูหวย <laughs> อะไรสักอย่างนะครับ บอกว่าให้มาตรวจสอบเรื่องนี้ให้หน่อยเนื่องจากว่าเหตุการณ์ประหลาดก็คือเฮลิเชล เดินเข้าไปเป็นจำนวนมากเลย เดินเข้าไปข้างใน Chasm แบบว่ามีเป้าหมายอะไรบางอย่างหรือไม่ก็ถูกครอบงำอยู่ ไม่โจมตีมนุษย์ไม่จู่โจมไม่ทำอะไรเลย และที่สำคัญคือหลังจากที่เดินเข้าไปแล้วไม่ได้กลับออกมาอีกเลย มันทำให้คนงานที่นี่หวาดกลัว หลังจากนั้นเราก็ได้มาคุยกับผู้ชายคนนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้บอกว่ามีใบผ่านทางหรือใบอนุญาตไหม ถ้าจะเข้าไปข้างในต้องมีใบอนุญาต เราก็บอกว่าไม่มี เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะทำใบอนุญาตในการเข้าไปให้ แต่ว่าห้ามเข้าไปยุ่งกับส่วนตรงกลางใจกลางของ Chasm อะไรแบบนี้นะ บอกว่าตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลย อย่าเข้าไปยุ่งเถอะ แม้แต่เห็ดก็ไม่เกิดด้วยซ้ำ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งเลย อะไรแบบนี้ แล้วก็ส่งเราไปคุยกับนักผจญภัยผู้หญิง นักผจญภัยผู้หญิงสาวสวยอธิบายว่า นั่นคือการ บอกเป็นทางอ้อม เนื่องจากว่าเราไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดได้ เราจึงบอกเป็นคำกล่าวตักเตือนว่าอย่าเข้าไปยุ่ง สำหรับคุณการอย่าเข้าไปยุ่งก็คือการเข้าไปยุ่ง มันเป็นการพูดแบบอ้อมค้อมนะครับ ไม่สามารถบอกข้อมูลทั้งหมดได้ ก็เลยต้องพูดอ้อมๆไปอะไรแบบนี้ แล้วคุณผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า ถ้าหากว่าเขาส่งคุณมาหาฉันแล้วงั้นก็แปลว่าเขาต้องการให้พวกคุณลงไปข้างล่าง ฉันจะเป็นคนพาไปเอง แล้วก็ให้เราไปเอาของมานะครับ ของที่ว่านี่ก็คือคริสตัลที่ เรืองแสงได้ เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันมืดมากจำเป็นต้องใช้คริสตัลเพื่อให้แสงสว่าง แล้วก็บอกว่าไปเอาที่โกดังนะ ไม่มีใครเฝ้าโกดัง แต่พอไปถึงก็พบว่ามีกองโจรล่าสมบัติอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนี้ ทางไพมอนเองก็ หัวร้อนมากเลยทีเดียวไหนบอกว่าไม่มีคนเฝ้าแต่ทำไมถึงมีกองโจรอยู่แถวนี้อะไรประมาณนี้ คงคิดว่าโดนหลอกมาเพราะว่ามีกองโจรรู้ทั้งรู้ก็เลยหลอกให้มาเอาอะไรแบบนี้ พอเอาของเสร็จกลับมาปุ๊บไพมอนก็จัดหนักจัดเต็มเรียกว่าจอมโกหกเลยทีเดียว ทางฝ่ายนั้นเองก็บอกว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้เรื่อง แล้วพอคุยไปคุยมาได้สักพักหนึ่งก็ได้ความว่าความจริงแล้ว ผู้หญิงคนนี้นี่แหละที่เป็นคนเฝ้าโกดัง มีหน้าที่เฝ้าโกดังแต่ว่า <coughs> เธอคิดว่ามันไร้สาระและมันก็น่าเบื่อ ก็เลยอู้งานซะเลย หลังจากนั้นพวกเราก็เลยมองไปที่การ แก้ผนึก Bedrock กันดีกว่า อะไรแบบนี้ แล้วก็ปล่อยเรื่องนั้นไป Bedrock มีทั้งหมดอยู่สี่ชิ้น ผู้หญิงคนนี้รู้แค่สามชิ้น ก็เลยให้แผนที่มาสำหรับสามชิ้นที่รู้ หลังจากนั้นก็เริ่มคลายคลายผนึกจน ในที่สุดก็คลายผนึกชิ้นที่สี่สำเร็จ เนื่องจากผนึกถูกคลายเราจึงสามารถมาสำรวจข้างล่างได้ และข้างล่างนี้ก็เหมือนจะมีกลไกประหลาดซึ่งเป็นเหมือนกับอารยธรรมโบราณอยู่ ถ้าพูดให้ถูกก็คือเหมือนเมืองเก่าแก่ กลไกของเมืองเก่าแก่ เราก็ได้รับหน้าที่ที่จะไปแก้ไขกลไกพวกนั้น หลังจากแก้ไขสำเร็จ อาการของคุณนักผจญภัยสาวสวยน่ารักก็ดูท่าจะไม่ดีนัก เหมือนว่าร่างกายจะส่งผลอาการผิดปกติบางอย่างออกมา เนื่องจากว่าอยู่ในที่ที่ลึกเกินไป หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะอยู่ใกล้กับการต่อสู้มากเกินไป ซึ่งมนุษย์ธรรมดาอาจจะรับไม่ไหว พวกเราบอกให้เธอกลับไปพักที่แคมป์ก่อน แต่ว่าเธอนั้นก็ค่อนข้างที่จะดื้อรั้น และไม่ยอมกลับ ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานจนสุดท้ายเธอก็ต้องกลับไปพักที่แคมป์ เอเธอร์และไพมอนออกเดินทางกันต่อจนมาถึงที่ที่
これって都市じゃないか？
เรียกได้ว่าแปลกก็ได้ เป็นเมืองเก่าแก่แห่งหนึ่ง
空中に浮かんでるし、
แต่ว่ากลับหัวอยู่
丸ごと逆さまになってるぞ。この都市を見てると
เป็นภาพที่ชวนให้นึกถึงสเตชิลกลับหัวที่เล่นในเควสแรก
何か思い出しそう。えーっと、ほら、なん
หลังจากคุยกันไปได้สักพักก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอีก
だっけ。そうそう、それだ。不気味な雰囲気が漂ってるし、さ調査し、え？
はあ、
เดนสลีปออกมาจากประตูที่อบิสออเดอร์ใช้วาร์ปกัน
まさかここで貴様たちに会うとはな。
久しぶりだな、ダイン。
ซึ่งเมื่อคุยกันก็ได้ความว่า
あ、いや、待った。
หลังจากที่
どうしてお前が
เดนสลีปได้โดดตามน้องสาวของเอเธอร์
双眼鏡園にいるんだよ。
双眼鏡園。
เข้าไปในประตูมิติ ก็พบว่าตัวเองอยู่ในใจกลางของรัง
なるほど。ここは双眼鏡園の地下か。
ของ Storm Terror หรือชื่อหนึ่งก็คือดาวาลิน
ああ、前回の出会いと別れはいささか急なものだ。
และ
それに、
เดนสลีปก็ได้ตั้งทฤษฎีว่าถ้าหากว่าที่ตรงนี้สามารถ teleport มาได้
このような偶然が目の前で起きたんだ。貴様の疑問に俺も答えてやるべきだろう。
ก็แปลว่ามันมีคุณค่ามากพอที่จะตั้งประตู
貴様も思い当たるものがあるはずだ。
teleport ไว้ที่จุดจุดนี้
先日、
เหมือนว่าพยายามจะทำอะไรบางอย่างกับจุดนี้
俺はアビ、ただ忌々しいことに、奴は俺に追い詰められると、以前と同じ手口で逃げよう。その後を追って俺も転移の扉をく、俺たちは、
เดนสลีปเคยเป็นคู่หูกับลูมีน
かつて旅の仲間だった。あれは、
เหมือนเรากับไพมอนในตอนนี้ที่เป็นคู่หูกันอยู่แต่แตกต่างกันตรงที่เดนสลีปนั้น
運命を求める苦難に満ちた旅。際限なく質問を続ける前に、
ไปไม่ถึงปลายทางด้วยกัน
先ほど、
และเดนสลีปก็ได้ถามเราว่าทำไมพวกเราถึงมาอยู่ตรงนี้ได้
そういえば、貴様たちがここに来た理由をまだ聞いていなかったな。
พวกเราก็อธิบายไปตามความจริงว่า
オイラたちは冒険者協会の依頼を受けて、
มันเป็นคำขอของกิลด์นักผจญภัยให้มาตรวจสอบ
で、ようやく。
その答えを知りたい。
ว่า เฮอริเชลแปลกๆที่เดินเข้ามาแล้วไม่กลับออกไปคืออะไร
え？もしかしてダインは何か知ってるのか？
ああ、思い当たる節がある。が、今この時も
เดนสลีปเองก็พอจะเดาได้ว่าทำไมเฮอริเชลถึงมาที่นี่
俺の体は強い意志で訴え。
เดนสลีปเป็นคนที่ติดคำสาปมาห้าร้อยกว่าปีแล้วเมื่อ
そもそもどうしてこ
俺もそれを解明したいと思っていたところだ。だが、
มาที่นี่รู้สึกเหมือนคำสาปจะเบาบางลง มีอะไรบางอย่างที่นี่ที่ทำให้คำสาปนั้นเบาบางลง
俺の知る限り、アビス教団にこのような技術はなかったはず。
พวกเฮอริเชลเองก็ติดคำสาปที่มีชีวิตอมตะไม่ว่าจะอายุกี่ปีก็ไม่มีทางตาย
ああ、そういうことだ。貴様はなぜヒルチャールが仮面をかぶっているのか知っているか。
แต่ว่าถึงกระนั้นก็ยังหนีสิ่งที่เรียกว่าการสึกกร่อนไม่ได้
水面に映る自分の顔を恐れ、
คำสาปกัดกินเข้าไปเรื่อยๆถึงข้างใน
それを見ないようにするた。何しろ記憶の中の自分と比べたら、
จนกระทั่งตอนนี้ ตัวเฮอริเชลนั้นไม่มีความเป็นตัวเอง
それはあまりにも醜い。不死の呪い。
ตัวเฮอริเชลคือคำสาปทั้งตัว
その実態は
มันก็เลยต้องใส่หน้ากากตลอดเวลาเพราะไม่อยากจะเห็นหน้าตัวเองที่สะท้อน
元に戻る方法はないのか？
不可能だ。
ในเงาน้ำ
摩耗により魂と肉体はすり減ってゆき、
เพราะว่าหน้าตัวเองนั้นไม่เหมือนกับหน้าตัวเองในความทรงจำอีกต่อไป
死という形を迎えることなく灰となる。
ดังนั้นเมื่อพวกมันรู้ว่าจะถึงจุดสุดท้ายของชีวิตแล้ว
ヒルチャールは己の最後が近いことを悟ると、
ก็เลยมาอยู่ที่ตรงนี้ที่ที่คำสาปเบาบางที่สุด
本能的に静かで暗い場所を探す。
เมื่อถึงจุดจบของชีวิตจะกลัวแม้กระทั่งแสงและจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด
そして数百年にもわたる苦しみに別れを告げる。
หลังจากนั้นก็จะตายไป และละทิ้งความเจ็บปวดตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาไว้ที่นี่
呪いの力を弱めるこの場所こそが、奴らにとって
ซึ่งเป็นที่ที่สงบถือว่าเป็นโลงศพที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วมั้ง
最も理想的な霊宮というわ。
まさかそんな理由があったなんて。え、
雑談は終わりだ。構えろ。
どうしたんだ？
敵だ。
剣女万
逃げようなんて思わないでよね。
騒乱の憩い。
裁きの雷、稲光、すなわち永遠なり。せっはっそっやっふっ。
さっきのは一体どうして急に攻撃？
あれは黒蛇騎士。
Black Serpent Knight
カーンルイヤの宮廷親衛隊に所属していたも。
เดนสลีปบอกว่านี่คือองครักษ์ของราชวงศ์แคนเรียเมื่อห้าร้อยปีก่อน
え、宮廷親衛隊ってことは
ก่อนที่เมืองนั้นจะแตกสลาย
お前の部下だよな。
หรือง่ายก็คือเคยเป็นลูกน้องของเดนสลีปนั่นเอง
昔のことだ。今の奴らは強力な呪いによって支配されている。
แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
じゃあ
เนื่องจากติดคำสาปไปทำให้สูญเสีย
もうアビスの一部に。
先に進もう。
จิตใจ
あ、ダイン。
คุยกันได้สักพักก็มีคนมาแอบมองอยู่ข้างบน
どうした？見逃していたか。
แต่ว่าเขาไม่ได้เข้ามาโจมตี
待て、貴様たちは下がっていろ。
และดูเหมือนมีท่าทางที่แตกต่างไปกับ
消えた。
なんなんだ
ตัวอื่นๆด้วย
あの黒蛇騎士。
どういうことだ。
จากนั้นก็หายไป
あれを持たずにごひゃくねんも自我を保てるはずがない。
เดนสลีปเริ่มครุ่นคิดขึ้นมาว่าถ้าไม่มีสิ่งนั้นจะรักษาจิตใต้สำนึกไว้ได้ยังไง
それにこの覚えのある感じ、
ซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
どうも気にかかる。
ここにも黒蛇騎士がいるぞ。
เมื่อเดินเข้าไปลึกขึ้นก็เจอกับอดีตองครักษ์ของเมืองเคนเรีย
でも襲いかかってこないな。あ、
ครั้งนี้เหมือนจะปกป้องอะไรบางอย่างอยู่
この黒蛇騎士たち後ろに何か隠してるみたい。
และก็ได้กล่าวถ้อยคำอะไรบางอย่างออกมา ซึ่งฟังแล้วจับใจความไม่ได้
動くな、この感じ。
うわ、こっちに突進してきた。あ、
หลังจากจัดการเสร็จก็พบว่าสิ่งที่อดีต
これって。
やはりな、
องครักษ์กำลังปกป้องหรือปิดบังไว้อยู่นั่นก็คือเฮอริเชล
あの黒蛇騎士たちはアビス。
あのヒルチャールたち。
ที่ใกล้ตาย
これが俺のさっき言ったヒルチャールの結末だ。
เฮอริเชลที่โดนกัดกร่อนเข้าไปจนถึงส่วนลึก นี่คือจุดจบของพวกมัน
老化が進み、光を嫌悪するようになったヒルチャールは、やがて暗闇に溶けてゆく。
でも、なんで黒蛇騎士たちは。あ、
ในตอนนี้ Black Strength กลับมาอีกแล้ว
黒蛇騎士がまた現れたぞ。
แต่ว่าคงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องสู้กันอีกแล้ว เพราะสู้ไปมันก็ไร้ความหมาย
あいつ、最初に突然現れて
และหัวหน้าของพวกมันก็ปรากฏตัวออกมา
姿を消したやつじゃん。
ใช่ครับ มันคือคนที่เราเห็นในตอนแรก
黒蛇騎士たちが引いた。
และเดนสลีฟก็พูดชื่อชื่อหนึ่งขึ้นมา
ハールブダン。
ฮาฟดาน
おい、どういうことだよ。
ฮาฟดานก็คือชื่อของ
そうか。これが真相ならば、
หัวหน้าของ Black Strength คนนั้น
実に悲惨なもの。
ダイン？
奴らがなぜここでヒルチャールを守っている。
ไพมอนเริ่มงงขึ้นมา เดนสลีฟก็เลยบอกว่าอยากรู้ไหมทำไมว่าพวกเขาถึงปกป้องเฮอริเชล
黒蛇騎士はただ義務を果たしているだけに過ぎない。
นั่นก็เพราะว่า
今しがた俺も事態を把握 したばかりだが、
สำหรับ Black Strength Knight พวกเขาแค่ทำตามหน้าที่
おそらく他の騎士に命令していたのは、
それって
หัวหน้านั้นมีนามว่าฮา
ごひゃくねんまえの人なんだよ。
カーン・ルイヤに災悪が訪れた日、
ฟดาน ซึ่งเป็นคนอดีตเมื่อห้าร้อยปีก่อน
俺は真っ向の剣として王宮に駆けつけた。
เดนสลีฟบอกว่าตัวเองนี้จำได้ว่าในวันล่าสุดก่อนที่มันจะล่มสลายนั้น
だがその前に、ハールブダンという騎士にある命を下したのを
เดนสลีฟรีบวิ่งกลับไปที่ที่วังแล้วก็บอกกับอัศวินที่ชื่อฮาฟดานไว้ว่า
俺はかすかに覚えている。すべての黒蛇騎士に通達し、
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงปกป้องชาวเมืองเคนเรียให้ได้
いかなることが起きようとも。確かに俺たちは宮廷親衛隊の肩書きを背負っていた。だが、あの悪夢のような最悪を、ま、神々の力の前では、
แต่ไม่ว่าจะตำแหน่งสูงแค่ไหนหรือจะเป็นใครก็ตามก็ไม่สามารถสู้เทพได้
カーン・ルイヤ人という身分しか存在しなかったから、理性を失った黒蛇騎士だが、その心のこの遺 跡を最悪に見舞われたカーン・ルイヤだと思い込み、
ในใจของพวก Black Spence ที่เสียจิตสำนึกไปแล้วอาจจะยังปฏิบัติตามหน้าที่มองซากปรักหักพังเหล่านี้เป็นเมืองเคนเรีย
俺が聞く限り、奴らの叫び声は、
ที่กำลังอยู่ท่ามกลางภัยพิบัติและมองเฮอริเชลเป็นชาวเมือง
じゃ、じゃあ、あれはなんて言ってたんだよ。
聞き取りづらいが、
สิ่งที่พวกเขาพูด
俺にはわかる。あれは古代カーン・ルイヤ語だ。
มันไม่ใช่การเข้ามาโจมตี แต่มันแปลว่าหนีเร็ว
奴らはこう言っていた。
ซึ่งพวกเขานั้นไม่ได้พูดกับเราแต่พูดกับเฮอริเชลที่อยู่ด้านหลัง
に、俺も認めざるを得ないな。ごひゃくねん経ってもなお消え去る。
うー
พวกเราเดินทางกันต่อจนมาพบเข้ากับสระน้ำที่กลับหัวอยู่
オイラたち、こいつらのことを完全に誤解し、水まで逆さになってるの。
ในที่ตรงนี้นั้นรู้สึกว่าคำสาปนั้น
ダインはあの池について。
あの池は都市そのものと一体になっている。そして、俺の推測では、
อ่อนแอลงมากๆน้ำนั่นสามารถทำให้คำสาปอ่อนแอลงได้
あれ、ここにいると、
แต่ไม่ถึงขั้นล้างคำสาปออกไป
先ほどよりも体が楽になっていくのを感じる。
ซึ่งต่อให้ล้างได้ก็มีแต่จะสร้างความ
浄化？それ、
いや、
เจ็บปวดเท่านั้น
それは不可能だ。
え、なんで断言できるんだ。
俺は理性を保ったまま、この呪いとごひゃくねんを共にしてきた。この呪いは世界の因果に匹敵する烙印。
คนที่โดนคำสาปกัดกินมานานแล้ว ถ้าหากโดนล้างคำสาปออกไปก็ไม่ต่างอะไรจากตัดแขนตัดขาตัวเองออกไป
そして、神々の呪いは人間そのものより俺には感じる。
ถ้าเทียบกับเฮอริเชลแล้ว เฮอริเชลในตอนนี้
今にもこの呪いが末端にまで浸透し、
ทั้งตัวคือคำสาปถูกกัดกินไปจนหมด ถ้าหากโดนล้างออกไปก็เหมือนกับการฆ่าเฮอริเชล
呪いによる侵食を一時的に抑えることは可能だ。
อย่างทุกข์ทรมานก็แค่นั้นเอง
しかし体の一部を焼かれ灰になっていく。
のを想像するといい。
ฮาฟดานปรากฏตัวขึ้นมาอีกรอบ
あ、こいつって
แต่ครั้งนี้ไม่ได้หายไป
ハールブダンってき。
俺に話があるのか、
กะทันหัน แต่กลับเดินหายไปอย่างช้าๆ
ハールブダン。
เหมือนกับว่าอยากให้ตามไปยังไงอย่างนั้น
行っちゃった。でも
พวกเราก็เลยตามไป
今回は急に消えた。このヒルチャールたち、も
จนเมื่อตามมาก็พบเข้ากับรังของเฮอริเชล
う息を引き取ったみたいだ。いつも大声を出して騒がしいヒル、ヒルチャールとの思い出にあまりいいものはないけど。この箱って中身は空っぽみたい。オイラだったら。
ที่หมดลมหายใจกันไปแล้วและกำลังจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกับความมืด จนกระทั่งมาเห็นกองไฟไพมอนก็เลยตั้งทฤษฎีขึ้นมาว่า
普通のヒルチャールと同じけど、ダインが言ってたはず。
บางทีเฮอริเชลพวกนี้อาจจะอยากสัมผัสกองไฟอยู่
もしかしてこいつらも本当に最後の時は。
อยากสัมผัสแสงสว่าง แต่ไม่สามารถทำได้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต จนกระทั่งเดินไปถึงจุดสุดท้าย ก็ได้พบกับดอกไม้ประหลาดดอกหนึ่งวางอยู่
こんな地中深くに亡くなったヒルチャールに手向けたのかな。
เอเธอร์เริ่มพูดขึ้นมาว่าคุ้นๆกับดอก
言われてみれば。
これはカーンルイヤの国花、インテイワットだ。
ใบนี้ มันคือดอกประจำชาติของเมืองแคนเรีย
かつてカーンルイヤの至るところにこの花の開花期間はもともとにしゅうかんしかない。
มันเบ่งบานอยู่ทั่วทุกมุม มีชีวิตอยู่แค่สองสัปดาห์แต่ถ้าเด็ดออกมามันจะแข็งทื่อ
だが誰かに手を故郷の土に帰って初めて花びらは再び柔らかくなり、故にインテイワットは勇士、
และจะหยุดเติบโต จนกระทั่งเมื่อกลับเมื่อนำกลับไปที่เมืองแคนเรียอีกครั้งมันจะกลับมาเบ่งบานและแตกสลายไป
つまり郷を離れて旅す。
เอเธอร์บอกว่าดอกไม้ดอกนี้ก็คือดอกไม้ที่อยู่บนหัวน้องสาวของเขา
あ、この花がここにあるってことは、つまり。
姫様、ついに同意していただけましたか。
天理への対抗に傾倒するあまり、復興という大事な使命を忘れかけて、確かにこんな優柔不断なままではいけない。
殿下、装置の準備はじきに完了する予定です。
勝算はどのくらい？
理論上ですとおよそ。
いや、やっぱりいい。たと私たちも同じ。すでに深淵に飲み込まれて尊厳なく生きるより、あの者たちは一刻も早く循環へと戻っ、これ以上言われのない罪を。
そのご決断は教団にとって実に強硬。
ホタル。
何か見ていたようだな。何を見た？
でも。うわ
いや違う。
あ！
何が起きたんだ？前にあった。
まだ異変は続いている。どうやらアビス。
ダインス
แสงเมื่อกี้นี้เหมือนกับว่าพิธีกรรมการชำระล้างคำสาปนั้นได้เริ่มขึ้นไปแล้ว
なんと執念深いやつだ。前回
แล้วก็มี Abyss Order โผล่มาขัดขวางไว้
転移網の確認が遅れ、
ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับที่เราสู้ตอนแรกใน
お前をここに送ってしまった。
quest แรกแล้วมันหนีไปได้
逃げるばかりの臆病。
แล้วก็เป็นตัวเดียวกันกับที่ Dainsleif วิ่งตามไปในประตูมิติ
我々は殿下のご意志を貫き、そして
Abyss Order ตัวนี้บอกว่าเนื่องจากว่าเกิดความผิดพลาดในการ
あいつらを苦しめているのは貴様。あのヒルチャールたちには呪い以外何も。
ส่งคนผ่านประตูมิตินิดหน่อย ก็เลยเผลอทำให้เจ้า
もう引きはせん。
Dainsleif
さあ来い。
โผล่มาที่ข้างใต้ Chasm ตรงนี้
そのくだらない意志とやらのために命
และครั้งนี้เขาก็จะไม่หนีกันอีกแล้ว
を懸けてまで時間を稼ぐ必
ครั้งนี้เขาจะสู้กัน
ず
雑談している暇はない。アビス教団の。
おう、早く行こう。
あれが水の浄化作用を増幅させている装置だ。間に合わなかったか。極限の苦痛に苛まれながら、あの者たちは命を終えるというのか。考えろ。あれを止める方法を。ハールブダン、それをすれば貴様は。一瞬で消えてしまうものかと思ったが、ハールブダンの魂はよ。
邪魔者め、去れ。
どこを見ている。俺を仕留める。
ダインスレイブ。
奴を倒して装置を止める。
アビスより
ここだよ。
三剣女盤石。
หลังจากจัดการ Abyss Order เสร็จแล้วก็รีบมาขัดขวางกลไกที่ทำให้พิธีกรรมดำเนินการได้ทันที
お、ここだよ。風だ。騒乱の憩い。
難攻不落。
辺りが暗くなった。これで装置は
はあ、やけ。
オイラたちアビスの計画を阻止できたってことか。
確認させてくれ。
ダインのやつ、昔の戦友と。
うん、行こう。
ああ。
あ、光。
申し訳ございません。魔鋼の剣ダインスレイブ様。あの時俺は民を守ることができませんでした。
いや、このごひゃくねん、貴様は自分の責務を果たしてくれた。今でも、貴様たちは俺の誇りだ。
はあ。カーンルイヤは滅亡していないんですよね。だってこうしてあなた様が立っているんですから。
うん。だから、復興の必要もない。
さっきのってハールブダンの魂か？
ここには奇妙な力がいくつも集まっている。だが、これ以上深いとこ。
ああ、気をつけるよ。
さっきの装置で少なからずダメージを受けた。
そうだったのかって、ダインにも休みが必要だと。
休暇？ <laughs> 俺にはまだなさなければならない。ここの増幅装置もあの計画と何か関係があると疑った方がいい。気遣い感謝する。雇用主。次に会う時、貴様が向こう側になっていないことを。
まったく、最後にあんなお前の妹さんには会えなかったけど、旅を続けてればいつかの忘れるところだった。ひとまずコーフさんに報告はできる。とりあえず依頼の。